ชื่ออะไรวะเลลี่ดีกว่า
เออ ลี่บล็อก
ราชานรกเลลี่
อยากดู
โหวตสคริปต์ไม่โหวตเอ
กูจะเขียนโลให้มันขึ้นในนี้นะ อ่ะกูต้องเข้าไปเลยใช่ไหมไอ้สัส
Do not enter
อ่ะโอ้เรียบร้อย
โอ้ไปมาสองตัวเลย
ไปเราไปกันสองคน
เราไปทางไหนเรา
เราไปด้วยกัน
ไป
นั่นมัน
ตัวอะไรอ่ะเข้าใกล้ได้ไหมไม่เอาดีกว่าเปิดตู้
<laughs> นั่นมันนะ
ไอ้เขียวอ่ะ
เราไปไว้ไหนอะไรปั๊บไอ้เหี้ยกูเดินมาไม่รู้เลยเลย อุ้ยเปิดได้ด้วยโหไอ้เหี้ยนั่งบัลลังก์เฮ้ยเอ้ยเอ้ยเสียง
เนี่ยอะไร ลบ
ลายเฮ้ยมัน zipline มาได้ด้วยเฮ้ยมีการ zipline ด้วยเมื่อกี้
เจ๋ง
ไอ้เหี้ยยังวิ่งไล่เราอยู่เลยอ่ะ
ห้องอะไรวะเนี่ย
ไม่รู้ว่าวิ่งต่อเลยไอ้เหี้ยยังวิ่งไล่เราอยู่เลย
เข้าได้ไหมไม่ได้
เฮ้ยมันอยู่ฝั่งนู้นมันวิ่งไปแล้วไอ้เหี้ยวิ่งโอ้
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ย ไอ้ฟังไอ้เหี้ยฟัง
โอ้ยเหี้ย จุกจุก
ไปจุกด้วยเด้อ
ไอ้เหี้ยกูรอดไอ้เหี้ย
ไอ้จุกได้ด้วย
ไอ้เขียวแม่ง
ไอ้เหี้ยกูรอดไอ้สัส
โอ้
บิ๊ก
ฮัลโหล
บิ๊ก บัตฟาว
ฮัลโหล
นี่เจ็บ
ไอ้เหี้ยอีก5อันอยู่ไหน
ของกู
อยู่ใครบ้างอะไรบ้างเปิด
อยู่กู3 อัน
ข้างบนหัวมึงอะพัก
โอเค
ได้เหลืออีก2อันดิ
เออแล้วผู้มีอยู่กับกูอันหนึ่ง
นี่
เหลืออันเดียวเลยอ่ะยังไง
เอ้ยเชี่ยอะไรอันเดียวไอสัตว์โอ้โหมึงดูมันดิ
เออมันหลงเลย
โอ้ยเหี้ย เหลือแค่นี้เดียว
เว้ย
เลลี่
ฟังเลย
เออ
อย่าดู มันกดตัวซีเหรอ
Drive got it with dead right
Fright he stage fright
ตายกี่คนเนี่ย
นี่เหลืออยู่6คน
เรียบร้อย
หาแก๊ส
ว่าด่านมันใหญ่ด่านมันใหญ่มากเลย มั้ง
มันอยู่ไหนอะ แต่ลง
โอ้ shit ว่า
เออวิ่งตัวเหี้ยอะไรวะ
ไอ้เหี้ยมัน
กูกลับไอ้นะกลับไอ้นะ
บิน
กูกำลังบินไปหาวันถามเฮ้ยดูไอ้เหี้ย
กลับไอ้นะมีอะไรไม่รู้หายตัว
ไอ้เหี้ยมันติดแล้วเพลเลอร์ไอ้สัส
อยู่อย่าขวางทางมัน
นี่คืออะไรวะเดี๋ยวแม่งตัดทางไว้เลย
เฮ้ยอะไรวะไอ้เหี้ยตันไอ้สัส
โอ้ shit พวกมันจะเห็นไหม ไม่หรอก กระจอกไอ้เหี้ย
อารมณ์แบบเออกูคิดไปเอง
ไอ้สัตว์มา
เอ้ยมันไม่รู้มันไม่รู้
อืม อืม
หน้าแม่งอย่างโง่
โอ้โหมึงไอ้เหี้ยเดินไปเลยสัตว์
เฮ้ย
เฮ้ยเสียงเหี้ยอะไรอ่ะ เฮ้ยไอตัวไดโนเสาร์มาแล้วไอ้เหี้ย
ไป อยู่ โชคดีถอยหลัง
ไอ้เหี้ยมึงดู
เออไปหามึงสองฝั่งไอ้เหี้ย
หายละ
ไอ้ ชิบหายแล้วไอ้สัตว์
เอ้ยอยู่กันสามตัว
แม่
ไอ้เหี้ยชิบหายแล้ว
อะไรเดี๋ยว
เหี้ยเต็มเลย
เฮ้ยเหี้ยทางนี้ปะวะเอ๊ะเนี่ย ระวังตัวน้ำเงินตามมาแล้วเว้ย
เหี้ยใช่ป่ะไม่ใช่ไอ้เหี้ยแต่ไอ้
เห็นปุ๊บแม่งมันจะสตาร์ทเครื่องยนต์เลยแล้วก็บินไปเลย อยากรู้ว่าเวลามันเห็นมันจะเป็นยังไงวะ
เออ อย่าไอ้สัตว์จะเปลี่ยนไปครับเอง มาทุก
อี
ผิด
เอ้ยคนละฝั่งเลย
เออ
ไปเจขึ้นไปตรงนี้ เฮ้ย
เฮ้ยโยกจิ๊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 กเฮีย
ไอ้สัตว์ ไอ้เขียว
เขียวไอ้เหี้ยอยู่ข้างนอกสามตัวเลยสัตว์
ไอ้เขียว
ไอ้เหี้ยไม่ใช่แค่เขียวหรอกไอ้เหี้ย
ขวาเลย
มีเหี้ยเหลืองด้วย มันตามมึงไปแล้วมั้ง
โอ้
ไอ้เขียวแม่งตันทางกูอะกูไปต่อไม่ได้
แดม
ถังหายาก
เหี้ยอยู่กันสามตัวเลยบ้างไอ้ บ้างแม่งโผล่อยู่เต็มเลยเหี้ย อยู่สามตัวเลยบ้าง เหี้ยเข้าตู้เลย
เฮ้ย
ไม่ใส่เลยถึงถังก็พอ
ไอ้เหี้ยกูตาย
เฮ้ยเจ ไม่
เฮ้ยเป็นน้ำมู
ไอ้เหี้ยกู
โอ้โห
ไอ้
<laughs> ตายเลย
ขอบคุณเลย
มันอยู่ในหมอกอะไอ้เหี้ย มึงไปทางนั้นเว้ยมันมี
เฮ้ยได้ยิน
ไอ้ทางที่มันนั่นหมอกอะ
ไอเตอร์
เฮ้ยมันเห็นกูมันเห็นกู
มันมี
มันวิ่งช้าเลย
ไอ้เหี้ยมันไม่ช้าเลย
แล้วมันหยุดวิ่งแล้วมันหยุดตามแล้ว
มึงต้องไปในทางหมอกเว้ยมันมี ถังแก๊สอยู่สองอัน
มือมัน
มันมีไอ้เหี้ยเหลืองด้วยไอ้สัตว์เว้ย
เฮียหายตัว
ไอ้เหี้ยไอ้เขียวไอ้เขียว นี่ปะเนี่ยเพอร์แลเนี่ย ใช่ปะ
ใช่มันอยู่ตรงนี้มาก
เออใช่ใช่ใช่
อยู่กูสองอันเนี่ย
ไอ้โอ้ย โนเจ กลายเป็นสเปกเตอร์ไปแล้ว
ตอนแรกกูมันเกื อบตายตรงนั้นเลยอ่ะแต่ด้วยกูเห็นมือมา
เออ
<laughs> เฮ้ยนั่งได้เหรอ
วิ โอ้
ออกได้ปะ ขับออกเลย
มันมีทางออกอยู่ทางขวาอ่ะ
เออ ขับออกเลย
ไอ้
มันขึ้นได้นะฟังเฮ้ยเลยนะ
เออกูนั่งอยู่แต่กูกดใช้ไม่เป็น
กูก็ไม่เป็นลูกกลมๆนั้น
ขี้โม้ไอ้เหี้ย Oh, this time there's a timer.
อุ้ย
ไอ้เหี้ยมันต้องเล่นเดี๋ยวเวลาด้วย
ไอ้
ดี
ได้
โอ้ไม่นะ
กากบาท ไอ้เหี้ยกากบาทมันเลย
ไป
ไอ้เหี้ย
ช่วยกัน
ไป เออมันมีเสียงอยู่
เงี้ยเงี้ย
เออ
เงี้ยเงี้ยเอาแล้วเก็บได้ทีละอันด้วย
โอ้ เออเก็บได้ทีละอันนี้
เห็นแม่ ไม่งี้
โอ้
ไอ้เหี้ยมันอยู่ในหมอกไอ้สัตว์มานี่
รู้สึกว่าไม่เดี๋ยวนะ
ยอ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  กูลองเอาอีกอันไปใส่
มันมีอยู่ข้างล่างอีกอันหนึ่งอะปะ
ฮะ
ข้างในอ่ะ
เออแต่มึงซ่อนแม่งตกด้วยไอ้เหี้ย
เฮ้ยอีเหลือง เพื่อนไปเพื่อน
โอ้ยยยยยย
<laughs> ไอ้เหี้ยน้ำเงินแม่งมันเดินมา
เอากูจะไปไงเนี่ยไอ้
ของก็เลย
เฮ้ยผู้หญิง
เหี้ย ไอ้เหี้ยเขียวไอ้สัตว์ อย่าบังทางกู <laughs>
ยังไม่ถึงครึ่งเลย
พ่อมึงไอ้สัตว์ นี่ซ่อนใต้โต๊ะเลย กูไปไงเนี่ยเหี้ย
ไอเหลืองว่ะไอเหลือง
มันเก็บ ไอ้เหี้ยนั่นน่ะมันเก็บบอลมันเก็บบอลไว้อันหนึ่งไงอะ
ไอ้เหี้ยเขียวมันอยู่จุดไอ้นั่นเราเอาของส่งไอ้เหี้ย เห็นอยู่ไอ้เหี้ยมันอยู่ข้างในนี่
เฮ้ยเจ็บเฮ้ย
เอามาดิไอ้เหี้ย ไป ไอ้คุยนี่ วิ่งมา
กูจะไปเนี่ย
ซ่อนกล่องทำเหี้ย
อ่าโดนแดกไอ้เหี้ยไอ้งู
เออตายหาปะ วิ่งอย่างช้าเลย
เฮ้ยตรงไหนวะ
Hello.
ไปเหี้ย ไอ้ยัง
ตายเออ
ตายวะไม่ตายไม่ตาย ไอ้เหี้ยแม่ง เจอยิงลูกวันแล้วมันอยู่กับกูอะ
เออ กี่คนไอ้เหี้ยเหลือพวกมึงสองคนเลย
<laughs> เออกูเจออย่างนั้นละ
โอเคกูได้อย่างนั้นละไปไปไป
ตามหลังมึงมาตัวหนึ่งอะ
ไหนวะตามใครวะ
เอามาเสียบเลยบ้างเอามาเสียบ
ตามใครวะ
มันตามมึงไอ้เหี้ยน้ำเงินมันตามมึงตัวหนึ่ง แต่ว่ามันไม่น่าจะเห็นมึง ว่า
กูใส่ละกูไม่สนละ
ใส่เลย ไอ้ลุงกูรอด พยายามลุงมันปีนลงแล้ววะ เนี่ยไข่มัน
เออไอ้เขียว
ทานแค่น้ำตาลเฉยๆมั้งเนี่ยเฮียก้อนเค้กกำลังขึ้นแล้วเนี่ยมั้ง
อืม
เนี่ยมันลงตรงนั้นตายหาเลยนะมึงเสี่ยงเออ
เออ <laughs> เหี้ย
ไอ้เหลืองวะ
ไอ้เหลือลงไปข้างล่าง
ไอ้เหี้ยกูขึ้นมาเอ้ยขึ้นชิงช้าสวรรค์ได้ด้วยบ้าง
เฮ้ย ไหนวะ
เอ้ยกูเจอเหี้ยแล้วกำลังมาหากู
เฮ้ยมันมาสอง
โอ้ยเหี้ยกูต้อง emergency ดีตัว
เฮ้ยยังอีก
โอ้ยเหี้ยนี่ทางออกไอ้สัตว์
เขียวแม่งมันดักอะ
ใช่ไหมหน้าที่ของเขียวคือการดัก เออไม่มีของเลยหาต่อไม่ได้
สอง
กูเจอแล้วบ้างไป
เฮ้ยอี
นี่เพื่อความปลอดภัย เดี๋ยวในกล่องแล้วเดินตลอดเลย เอาทำการตกเหลือบ้าง
เออ
กูไม่ตก
อืม
เฮ้ยกูว่ามันรู้อะถ้าเราหลบอะไอตัวน้ำเงินอะ
อ๋อ
เราอยู่ในกล่องมันก็รู้
ไอ้เหี้ยมันเดินหากูสัตว์ วิ่งเลยเหี้ย
ใครเห็นวะ
เออเห็นกูเห็นกู มันวิ่งไปหามึงบ้าง เฮ้ยมันจะมาจับกู ซ่อนในกล่องเลย ออกมาได้ป่ะเคลียร์อยู่
โอเค
เก็บยังไปเสียบเลยกูรอให้นี่แหละไปเสียบเลยบ้าง
save กูอ้อมดีกว่า
ไอ้เหี้ยเขียวมา
อือฮึ
ขึ้นมาทางตรง
เนี่ยไป
เรียบร้อย แล้วสุดท้ายก็ต้องวิ่งหนีเหมือนเดิมมาแหละกูว่า
เขาคา
เฮ้ย
เอ้ยวิ่งไปหาใครอีกละ
บอลงู
<laughs> ไม่มีปากเลยอ่ะ เฮ้ย
Crystal Cave
เชี่ย
ให้ทำอะไรอ่ะ
เหมืองคริสตัล
เออคุณลุงไอ้กูนั่งหน้าเลยเย็ด
ใช่ไหม
อ้าวเรามาอยู่ในกล่องอะ
เหี้ยตอบตูด
ไปเลยอ่ะ
เหี้ย
แล้วต้องกิน to shoot your fat lean ยังไงอ่ะอ๋อซ้ายขวา
Try learning how to stay
อ๋อ ไปทางแล้วกูต้องไปทางไหนวะไอ้เหี้ย
ต้องอยากไปทางน้ำอ่ะ
ไม่รู้ดิ มาได้เหมือนกันดิ
Lean early to choose your path.
เอาเหี้ยอะไรเนี่ย
Leaning is safe.
เออมันคืออะไรเค้ก เออ ก้มเลย
Cake is a lie.
เค้กโดนหัวกู
ถ้าเกิดมัน reference มาจาก Portal คือ Cake is a lie.
โอ้
อ้าวเออกูไปทางลายเหรอ ไอ้เหี้ยนี่วิ่งไล่เค้ก โอ้โอ
ไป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 
ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยนี่เห็นกูไปเลย อ๋อ
ว้า ว follow
follow เอ้ยไปเลยไปเลย
บังบังบัง บัง บัง
โอ้ไงไอ้กากับผัวร่วงเอ
ว้าว ฮู้
beware
ฮู้
forbidden
ฮู้
อ๋อนอนไอ้เหี้ยเหี้ยเหี้ย
เองมันคนล็อกเหรอ
danger ahead turn back เลื่อนเลย turn back ไม่ turn ไอ้เหี้ยกูต้องตามมันไป โอ้ยเหี้ยมันขึ้นได้ไงไอ้สัตว์
ว้าย
มันขึ้นได้ไง
เหี้ย ว้า
เอ้ย
ว
โอ้พ่อมึงไอสัตว์ไอ้เหี้ย
เอ้ยไอ้เหี้ยอ้าวเนี่ย
จ้ามา
เนี่ยมันว่ะแต่กูก้มก่อนดีกว่า
บัตรจ้า
ไปไหน ไปเร็วไอ้เหี้ยเดี๋ยวขวา อ๋อ
การเด่น
เหี้ยเพลงล็อก
ไปไหนพากูไปไหน อ๋อซ้ายไอ้เหี้ย
ไป
อ๋อ Thanks for visiting.
วันนี้มาที่เยี่ยมชม
Empire Ori Empire Ori กูเป็น Empire แล้วนะ
แบ็คเอ็น
อ่า
แบ็คเอ็น
อ้าวเอ้ยมึงจะตามกูมาอีก ไม่ไงนะ เอ้ยไม่จบอีก
เหี้ย
เออไปไอ้วางหลังมึงวางหลังมึง ทางไหนทางไหน
เจ๊ที่อะไรเดินกลับ
ไอ้เหี้ยเหี้ยเหี้ย
เหี้ยมันวิ่งเร็วอยู่เลย
ไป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 
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เอ้ยเอ้ย
อ่า
ไปละ
เฮ้ยเหี้ยก็ไม่ได้โง่
จีจี
โรบล็อก
เฮ้ยกูรอดไอ้เหี้ย